ส่วนเทคนิคนะคะ เมื่อวานดัชนีก็ไหลมาปิดที่ราคา low ของวันนะคะ แล้วก็เกิดสัญญาณขายจากเครื่องมือทั้งในกราฟรายวันแล้วก็ intraday นะคะ วันนี้เนี่ยก็ยังให้น้ำหนักในทางลงเป็นหลักอยู่นะคะ โดยที่ถ้าหากว่ามีการ rebound ขึ้นไปในระหว่างวัน แต่ว่าดีดตัวขึ้นไปไม่พ้น อี เอ็ม เอ เจ็ดสิบห้า วัน หรือประมาณช่วงสัก หนึ่งห้าสามแปด หนึ่งห้าสี่ศูนย์ นะคะ ที่เราเคยดูไว้ก่อนหน้านี้นะคะ ถ้าหากว่ายังไม่สามารถกลับไปยืนเหนือบริเวณนี้ได้เนี่ยเรายังเน้นเป็นขึ้นขายไปก่อนนะคะ แล้วก็ยังไม่ต้องรีบรับกลับนะคะ โดยที่ถ้าจะซื้อจริงๆเนี่ยให้ควรจะรอดูให้เกิดสัญญาณซื้อที่ชัดเจนก่อนนะคะ โดยที่ประเมินแนวรับเบื้องต้นไว้ที่ หนึ่งห้าหนึ่งหก แล้วก็ หนึ่งพันห้าร้อย จุดนะคะ Stock View นะคะ ตัวแรกจะเป็นตัว พี พี เอส นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาย่อตัวลงจากจุดสูงสุดของวันพอสมควรนะคะ ปิดเกือบต่ำ แต่ว่าจะเห็นว่าสัญญาณซื้อเนี่ยเพิ่งจะเกิดจากเครื่องมือนะคะ และเกิดในช่วงท้ายตลาดนะคะ ทำให้ดูแล้วมองว่าโมเมนตัมเนี่ยยังค่อนข้างดีนะคะ น่าจะเป็นการย่อลงมานะคะ เพื่อที่จะรอจังหวะกลับขึ้นไปใหม่นะคะ แนวรับก็จะอยู่ที่ หนึ่งบาทหกสิบเอ็ด สตางค์ แนวต้าน หนึ่งบาทเจ็ดสิบสาม แล้วก็ cut loss ที่ หนึ่งบาทห้าสิบเก้า ถัดมาเป็น ฮาน่านะคะ ตัวนี้เนี่ยมีการพักตัวนะคะ เป็นพักฐานแต่ว่าพักแบบ sideway นะคะ ได้ต่อเนื่องนะคะ เป็นระยะเวลาหลายสัปดาห์แล้วนะคะ แล้วก็อาจจะเห็นว่าไม่ได้มีการลงแรงตามตลาดเลยนะคะ แล้วก็เมื่อวานที่เริ่มมีสัญญาณฟื้นตัวขึ้นมาจากตัวของ อี เอ็ม เอ แล้วก็จากแรงซื้อที่หนาแน่นเนี่ยนะคะ เราก็มองว่าถ้าหากว่ายังรักษาฐานแนวรับบริเวณ สี่สิบเอ็ดถึงสี่สิบ บาทห้าสิบ ต่อไปได้เนี่ย ก็น่าจะถือเป็นจุดซื้อดักการฟื้นตัวนะคะ โดยที่มีแนวต้านประมาณ สี่สิบสามบาทห้าสิบถึงสี่สิบสี่ บาท แล้วก็ cut loss ที่ สี่สิบ บาท ตัวสุดท้ายเป็น เอ็น วาย ที นะคะ ตัวนี้เนี่ยราคาเดินหน้าต่อเนื่องเป็นวันที่สองแล้วนะคะ แล้วก็เครื่องมือเนี่ยไล่กันเกิดสัญญาณซื้อขึ้นมานะคะ volume ก็ยังคงหนาแน่นนะคะ โดยที่ล่าสุดเนี่ยเป็นการเกิดสัญญาณซื้อจาก เอ็ม เอ ซี ดี ด้วยนะคะ ถือว่าแนวโน้มฟื้นตัวค่อนข้างดีขึ้นนะคะ แนวรับจะอยู่ที่ สิบห้าจุดแปด ถึง สิบห้าจุดหก นะคะ แนวต้านแรก สิบหกจุดห้า ถัดไป สิบเจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ cut loss ที่ สิบห้าจุดห้า ค่ะ ปิดประชุมในส่วนเทคนิคค่ะ